สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้หมากแข้งเราพามาดูอะไรที่มันเป็นสิ่งสวยๆงามๆแล้วก็ผมเรียกมันว่ากายกรรมนะเมื่อก่อนผมไม่รู้จักนะผมเรียกว่ากายกรรมแต่ว่าพอได้รู้จักกับบางคนบอกว่ามันเรียกโยคะฟลายแต่พอได้คุยกับคุณครูหลายๆคนแล้วมันมีชื่อเรียกอะไรมากกว่านั้นเลยเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่า สิ่งนี้แล้วที่เราเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไร
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแพทนะคะ เป็นคุณครูที่นี่สอนมาได้ประมาณ หกเจ็ด ปีแล้วค่ะ ใช่
ครูแขกค่ะ ก็สอนที่นี่เป็นเป็นครูใหม่ค่ะ สอนที่นี่ประมาณ สองปี
ทำไมถึงชื่อ Fly Flow Studio
Fly flow flow ที่เป็นว่าเอ่อแปลว่าลื่นไหล smooth อะไรเงี้ย มันเป็นมากกว่าคำว่า เอ่อ
มากกว่ามากกว่าคำว่า smooth ก็คือว่าเป็นการความเข้าใจ
อ่ามากกว่าคำว่า smooth
การเคลื่อนไหว fly ก็คือการการลอยการบินเนาะแล้วก็ flow ก็คือความลื่นไหลความ flow เหมือนน้ำไหลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นการอ่าเอ่อเขาเรียกอะไร การเคลื่อนไหวมันจะต้องมีความ
มากกว่าอ่าคำว่า smooth ค่ะ ใช่
ในเรื่องของโยคะฟลายจริงๆแล้วคือ
จริงๆแล้วคนส่วนมากจะเข้าใจว่าอันเนี้ยที่มีผ้าเป็นห้อยๆลงมาจะเขาจะเรียกว่าโยคะฟลายคนคนไทยส่วนใหญ่จะเข้าใจว่าเป็นโยคะฟลาย
แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่โยคะฟลาย
ใช่
มันคือกายกรรมค่ะ
เป็นกายกรรมทางอากาศก็จะมีหลายอุปกรณ์ค่ะไม่ได้มีแค่ผ้าก็จะมีผ้าที่เป็น
ซิล
ซิลแบบนี้ยาวๆถึงพื้นเลยแล้วก็มี
แล้วก็ hammock ที่เป็นผ้าตัวยูค่ะ
อ่า
ที่คนส่วนใหญ่จะชอบเรียกว่าโยคะฟลาย
ใช่
แต่จริงๆแล้วมันคือ aerial hammock
อือหือ
ใช่ แล้วก็มี aerial hook ที่เป็นห่วงวงกลมค่ะ ก็สามารถเล่นได้ทั้งดูโอแล้วก็โซโล่ค่ะ แล้วก็มีอุปกรณ์อีกเยอะแยะมากมายค่ะ
เยอะเยอะมาก <laughs> เยอะมากค่ะ
ใช่ เยอะมาก
เป็น aerial sport แต่ว่ามันก็คือมันไม่ได้เป็นสปอร์ต จริงๆแล้วมันก็คือการโชว์อย่าง
เป็นกายกรรมเป็นเป็นศิลปะการแสดงบวกกับ
เป็นศิลปะเนาะ
การออกกำลังกาย
ซึ่งทุกวันนี้มีการประกวด
การ มีมีการประกวดค่ะ
ค่ะ
มีในระดับไหนบ้างครับ
ม
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นที่ต่างประเทศนำเข้ามาจัดมากกว่า
ใช่
ส่วนที่เมืองไทยจะยังไม่ค่อยมีค่ะ ใช่ หรือว่าส่วนใหญ่ก็จะมีแข่งที่ต่างประเทศมากกว่าค่ะ มากกว่าเมืองไทย ใช่ เมืองไทยเพิ่งจะมีจัดเมื่อ
ปีนี้แหละ
ปีนี้ <laughs> ใช่
<laughs> ปีนี้แหละค่ะ
ปีนี้ปีแรก กำลังที่จะพาเด็กๆไปแข่งนี้ค่ะ
ก็จะคือจะ ใช่แข่งสิ้นเดือนนี้
ใช่ อันนี้ของเมืองไทย ตั้งแต่มีโควิดก็คือต่างประเทศก็ยังไม่เข้ามาจัดอีกเลย
อืม ในส่วนของการประกวดจะมีระดับไหนบ้างก็จะมี beginner เนาะแล้วก็
ใช่ค่ะ แล้วก็มี professional ค่ะ
professional เอ่อเวทีต่างประเทศเนี่ยเขาจะแยกเป็น beginner professional เนาะแต่ว่าของไทยเนี่ยที่เพิ่งมีครั้งเนี้ยแยกเป็นตามเลเวลอายุ
ใช่ เป็นอายุใช่ค่ะมีเด็ก
ใช่ค่ะก็จะมีรุ่นเด็กกับผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ใช่ แค่สอง แล้วก็ไม่แยกหญิงชายค่ะ
อืมใครบ้างที่จะเล่นได้ใช่ไหมคะจริงๆก็
เล่นได้หมดเนาะตั้งแต่ที่นี่เราก็รับตั้งแต่อายุห้าขวบขึ้นไปค่ะไปจนถึงห้าสิบหกสิบเลยค่ะ
เอ่อ อืม เอาง่ายๆก็คือว่าตั้งแต่รู้ว่าซ้ายขวาคืออะไรก็คือเล่นได้เลย
ใช่ค่ะ
มีข้อจำกัดไหมครับ
ข้อจำกัด
ข้อจำกัดมีไหม
อืม ส่วนใหญ่จะไม่มีถ้าแบบ หัวใจอ่า
อ่ามีโรคประจำตัวอย่างเช่นโรคหัวใจหรืออะไรที่มันจะเกิดสามารถเกิดอันตรายได้ถ้าเกิดเขาเรียกอะไร
ซึ่งจริงก็เหมือนกีฬาทั่วๆไป
ใช่เหมือนกีฬาทั่วไปค่ะอย่างคนเป็นโรคหัวใจถ้าไปเตะฟุตบอลก็อันตรายเหมือนกันอย่าง
ใช่
ใช่
นี้ใช่ไหมคะ
เออจริงตอนผมเตะบอลผมเจ็บบ่อยกว่า ทีนี้สำหรับที่นี่ตอนนี้มีสอนเด็กและมีคนอายุเท่าไหร่บ้างระดับช่วงอายุ
ที่นี่ก็จะมีสอน เริ่มตั้งแต่อายุ ห้าขวบ
ห้าขวบใช่ค่ะ
ห้าขวบขึ้นไป
ที่อายุเยอะสุดตอนนี้มีห้าสิบสี่
ห้า
ใช่ ห้าสิบสี่ ปี
ใช่
ซึ่งอยู่กับเรามานานแล้วตั้งแต่สตูดิโอเปิดเลยค่ะ ก็จนปัจจุบันนี้ค่ะ อยู่นานมากหลายปีมาก
แข็งแรงมากแข็งแรงขึ้นทุกวัน
ถ้างั้นนอกจากนอกจากที่จะพูดถึงเรื่องว่าเอาไปโชว์แล้ว สิ่งหนึ่งที่เขายังมาเล่นอยู่โดยที่เขาไม่ได้เอาไปประกวดไม่ได้เอาไปโชว์เนี่ยเขาเล่นเพื่ออะไรกันบ้าง
เขาเอ่อพี่พาที่อายุห้าสิบสี่นะคะ เขารู้สึกว่าตัวเองแข็งแรงขึ้น สามารถทำงานกับที่บ้านได้ได้นานขึ้นค่ะ แล้วก็ไม่มีปัญหาแบบว่าปวดไหล่ยกแขนไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
เมื่อก่อนเขาจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับหัวไหล่ไม่สามารถยกแขนได้ ใช่
ก็คือสุขภาพ
ก็มาเล่นเหมือนมาคลายกล้ามเนื้อมายืดกล้ามเนื้อค่ะ
สุขภาพแข็งแรงขึ้นร่างกายแข็งแรงขึ้นใช่ค่ะ
ใช่
นอกจากตัว Aerial ทั้งหลายเนี่ยที่นี่มีอะไรบ้าง
มีที่เสริมเข้ามาจะเป็น barre barre ค่ะ บาเล่จะเป็นการออกกำลังกายโดยใช้กล้ามเนื้อของ แบบนักบาเล่ใช้หลักของพิลาทิสแล้วก็ bodyweight ค่ะ มาประยุกต์ ออกออกกำลังกายโดยประกอบกับเสียงเพลงค่ะใช่ใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้า นาทีในการออกกำลังกายต่อเนื่องไม่มีหยุดพักค่ะ ก็จะได้ทั้งสร้างกล้ามเนื้อแล้วก็ cardio ไปด้วยค่ะ
บางบางคนจะกังวลว่าผ้าเนี่ยจะรับน้ำหนักได้มากไหมถ้าน้ำหนักเยอะโอเคเดี๋ยวเราจะพาไปดูผ้านะคะว่ามันเป็นแบบไหนโอเคค่ะ นี่สีชมพู
อันนี้ไหมสีชมพูโอเค
อันนี้ก็จะเป็นผ้าผ้าผ้าพิเศษที่สั่งทอมาสำหรับกีฬานี้โดยเฉพาะค่ะ สามารถรับน้ำหนักได้ถึงหนึ่งตัน
หนึ่งพัน
ใช่ ก็จะมีความยืดหยุ่น ใช่ ค่อนข้างเยอะ แล้วก็ support ร่างกายได้ดี คนที่มาเริ่มเรียนครั้งแรกเนี่ยนะคะ เราจะทำแบบนี้นะคะ
ให้เริ่มจาก hammock knot ค่ะ คือการมัดผ้าเป็นปมแบบนี้ โอเค แบบนี้ค่ะ โอเค จากนั้นเราก็จะแยกผ้าแล้วก็ขึ้นไปยืนบนผ้าได้เลย โดยไม่ต้องปีนขึ้นไป
โอเคขึ้นโอเคชึบแบบนี้นะคะ
ชิป โอเค
เอาเท้าข้างที่ถนัดขึ้นก่อน
ใช่แล้วก็
ปึ๊บเข่าเข้าไปข้างใน
แล้วก็ดึงตัวขึ้นไปยืน โอเค อันนี้ basic นะคะ ผ้าจะต้องอยู่ข้างสะโพกแบบนี้ โอเค ห้ามโน้มไปข้างหน้าแล้วก็ด้านหลัง อันนี้จะมั่นคง โอเค ทีนี้ให้เราเอามือสองข้างจับผ้าสูงๆ เอาข้อศอกสองข้างเข้าไปข้างในค่ะ จากนั้นเอนตัวไปด้านหน้าค่ะ แบบนี้ โอเค อันนี้จะช่วยยืดในเรื่องของหลังด้านบนแล้วก็หลังด้านล่าง แล้วก็ช่วยในแรงมือด้วย โอเค จากนั้นดึงตัวกลับมาแบบนี้ อันนี้เป็น beginner ค่ะ ไม่ต้องปีนขึ้นด้านบน โอเค ต่อไปท่าที่สอง จับระดับไหล่แล้วนอนลงมาด้านหลัง โอเค โค้งหลังส่วนล่างค่ะ ยืดอกขึ้นแบบนี้ ขาขวาตรง โอเค อันนี้หายใจเข้าออกผ่อนคลายสบายนะคะ ไม่เกร็งนะ โอเค จากนั้นกลับมาก้มหน้ากลับมาก่อน แล้วก็ดึงตัวกลับมา โอเค จากนั้นลงมายืนค่ะ อันนี้จะเป็นการทดสอบ
ขอโทษค่ะ
โอเค ทดสอบแรงกำมือ
อ่า
นักเรียนว่าไหวไหม ก่อนที่จะขึ้นสู่การปีนผ้าค่ะ ใช่
ก็ผ่านไปนะครับจริงๆมันใช้เวลาเยอะมากถ้าดูจากในคลิปอะเราอาจจะใช้เวลาไม่เยอะแต่จริงๆอะตอนที่เรามาถ่ายเนี่ยบอกตรงว่ามันดูเพลินมากจนแบตแทบทุกเครื่องเนี่ยหมดแล้วนะครับโดยที่แบบว่าทั้งดูโชว์ของคุณครูแล้วก็ดูโชว์ของน้องๆรู้สึกว่ามันเพลิดเพลินมาก ดูเหมือนไม่ยาก แต่ก็ไม่ง่ายแต่จริงๆก็พอได้ลองแล้วก็ต้องบอกอย่างที่ครูบอกบอกผมนะว่า มันทุกเพศทุกวัยจริงๆมันทุกเพศทุกวัยนะถึงแม้ว่าเราจะเห็นแต่ผู้หญิงขึ้นมาเล่นกันก็อาจจะเรื่องเวลาเรื่องของอะไรก็ตามอาจจะเรื่องความพร้อมของชุดอะไรอย่างวันเนี้ยชุดผมไม่พร้อมจริงๆถ้าชุดผมพร้อมอ่ะผมขึ้นไปข้างบนแล้วจริงๆทีนี้ก็นอกจากนอกจากที่เราเห็นเมื่อกี้
ค่ะ ค่ะ อืม
นอกจากครูที่เก่งแล้วอ่ะน้องๆก็เก่งด้วย ทีนี้น้องๆที่เก่งเนี่ยมีถึงขั้นไปแข่งขันกันซึ่ง
อ่าใช่ค่ะ
ในวันที่เราถ่ายเนี่ยกำลังเตรียมตัวจะไปแข่งขันซึ่งวันที่เราออนพอดีเนี่ยวันเนี้ยจะเป็นการแข่งขันที่ไหนยังไงครับผม
เอ่อเป็นแข่งที่กรุงเทพค่ะสตูดิโอแอเรียลเอ่อกรวิ
อืม
กรวิทย์
ใช่วันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้า
อืม ขอประกวดสองวันนะครับยี่สิบแปดก็มีน้องๆก็ฝากเป็นกำลังใจให้น้องๆด้วยที่เขาไปประกวดกันแล้วก็สำหรับคนที่สนใจยังไม่เคยเริ่มต้นก็ต้องบอกว่าอย่างวันนี้ที่เราเห็นในภาพรวมๆมีบางคนเพิ่งมาได้แค่วันสองวันแต่เขาก็พัฒนาไปได้เร็วจริงๆมันอยู่ที่ความเข้าใจ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะทักษะร่างกาย
การเรียนรู้ถ้าใครสนใจที่อยากจะมานะครับผมก็ครูแพทก็ได้แนะนำหน่อยว่าจะติดต่อได้ทางช่องทางไหนมายังไง
ค่ะ อ่า ค่ะ ก็สามารถเข้าไปที่เพจเอ่อ Fly Flow Studio นะคะ เป็น Facebook ไอ จี หรือว่าจะพิมพ์เอ่อเป็น ไลน์ แอด แอท Fly Flow Studio ก็ได้ค่ะ ก็พิมพ์เข้าไปได้เลยค่ะ
ก็ตรงนี้ก็ถ้าใครสนใจนะครับก็ลองลองมาคุยก่อนก็ได้เหมือนเหมือนตอนที่ผมมาครั้งแรกผมขับรถผ่านผมเห็นแล้วผมสนใจผมก็เลยเดินเข้ามาคุยนะครับเข้ามาลองดูแล้วก็มันก็น่าสนใจจริงแล้วจนถึงตอนนี้ภาพก็ยังติดอยู่ว่าเออมันสวยงามมันถ้าทำได้มันก็จะและอย่างอย่างที่เล่าให้ฟังว่ามีคนที่อายุห้าสิบ
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่
ห้าสิบสี่จริงๆก็คือมันมันหลายๆวัยถ้าถ้าเราแข็งแรงแบบมีความพร้อมของร่างกายมากพอมันไม่ได้อันตรายไปกว่ากีฬาอย่างอื่นเลย
นักเรียนอายุเยอะสุด อ่าใช่ค่ะ
ใช่
อย่างเมื่อกี้ คุณครูก็บอกผมอยู่ว่าจริงๆแล้วฟุตบอลจะเจ็บกว่าอันนี้ยอมรับผมเคยแขนหักเพราะฟุตบอล
อ๋อ
อันนี้ต้องบอกเลยว่าดังนั้นตรงนี้มันไม่อันตรายขนาดนั้นและที่สำคัญอย่างที่บอกว่าคนที่อายุห้าสิบสี่เขาเนี่ย
ใช่ค่ะ
เขาสิ่งที่เขาได้กลับไปคือในเรื่องของสุขภาพ
ใช
เขาแข็งแรงเขาทำงานเขาเขาทำงานบ้านเขาทำงานในชีวิตใช้ชีวิตปกติได้ได้ดี
่ ได้ดีขึ้นใช่
ได้ดีขึ้นเยอะ
นะครับผมอันนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับที่ Fly Flow นะครับผม Fly Flow Studio นะครับจริงชื่อยาวนะผมพยายามท่องชื่อทั้งหมดเนี่ย Fly Flow Aerial Performing Art and Circus School เนี่ยผมท่องมาแต่เมื่อกี้ว่าจะพูดพูดไม่ได้ แต่ก็คือเราจำง่ายๆคือ
Fly Flow Studio เฉยๆก็ได้
Fly Flow
Fly Flow Studio
ใช่ค่ะ
อยู่ตรงนี้เองครับ อยู่ตรงใกล้ๆอ่า
ซอยซอย
ถนนอดุลยเดช
ใช่ค่ะ
ตัดกับตรงเทศบาลสามซอย
ประชาอุทิศสอง
ประชาประชาอุทิศสองนะครับผมก็แต่ก็อย่างที่บอกว่าเราเข้าไปดูที่เพจก่อนก็ได้
ใช่ค่ะ
ดูจากที่เพจแล้วก็ติดต่อมา
ใช่
ไลน์ แอดก็ได้อย่างที่คุณแพทบอกเมื่อกี้นะครับผมยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับ
ใช่ค่ะ
Fly Flow Studio ขอบคุณมากครับ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณค่ะ
เครื่องกรองน้ำร้อนน้ำเย็นคุ้มคุ้ม
พ่อ
พ่อใช้ความคิดอยู่
คิดอะไรเยอะ ถ้าเป็น Coway Care คุ้มไม่ต้องคิดแค่วันละ สามสิบสาม บาท เลือกน้ำได้ สี่ อุณหภูมิ แถมบริการฟรีอีกเพียบ แบรนด์อันดับหนึ่งจากเกาหลี
ศูนย์ สี่ สอง สอง สี่ หก หก สี่ สอง ฮอตไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก ห้า สี่ หก สี่ เจ็ด